ได้แล้วครับ ปลาบึกตัวหนึ่ง บ่ทันติดแห ติดด่างก่อน เอา
มึงรู้จักเซียนสกลนครบ่
โอ้ย เซียนสกลนครเปล่าวะ โอ้ เอา อีหล่า เอาคุมาแม่บิว
เดี๋ยวให้มือกล้องหนึ่งก่อน เดี๋ยว
หันมาทางนี้แน่ ย่อโซ่จักบาทแน่นี่ โซ่จักบาทแน่ มาเบิ่งโตปลาก่อนนี่แหม ปาดโธ่ โอ้ ฮ้องอูดอูดอูดเลยวะ ตัวใหญ่คักแท้วะ
ปลาหยังนี่ แล่นน้ำหลังมันปลาหยังนี่
เอาอีกแล้ว พุ่นแล่นบึ้มๆ อยู่นั่น
เอาตีนก่อน เอาตีนก่อน
นี่ปลาหยังนี่ ปลาหยังนี่
ไปผม ไปผม
เดี๋ยวพี่ไปให้ผมไปเลย พี่ไปให้ผมนี่เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แค่มาบาดนี่ครับ มาหว่านลัดเอาเลยบาดนี่ ตัวไหนปูมาได้
โอ้ มันตัวใหญ่กว่าอยู่สาลุงตาตัวนี้
โอ้ย ใหญ่อ้วนพร้อม
แม่นกว่าเนาะ โอ้ย โฟมขึ้นหน่อยทีละ เออ
เอาถังมานะ
เอา
มึงหลบ หลบ หลบ ใส่ถังแดงนี่
เออ ถ้าจะสิย่างมาเอา
เออ เบิ่งบ่ได้
เออ เอา
โอ้ย ได้แล้วไหม เฮ็ดได้ไหม
ปลาบึกใหญ่ โอ้ ใหญ่คัก
ยูทูบเบอร์เมืองหยาแป๊บ
สุดยอด ยูทูบเบอร์ล้ม โอ้ย พากันหัวเราะเลยวะ เซ็งเลยวะ ล้มบ่ลุกคลุกคลานเลย เสียเส้นยูทูบเบอร์เลยวะ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ หึ เปล่าอีกแล้ว เตรียมกระสอบไว้หนู ปลาขาวใหญ่ได้แล้วครับ โอ้ย ปลาบึก โอ้ ไซส์นี่มีจักโตพ่อ
เอาบักหอย เอาบักหอยไว้นะ
โอ้โหย
มาปล่อยโตมีแต่ตัวซ้ำขวดเหล้านี่ล่ะมาปล่อย
บ่
เป็นสิ
ตัวปลากำลังโตงามเลย ปลาหยัง
ปลาเลยบักไม้ไผ่
โอ้ อีหอย
บักหอยนะ
ซ้ำขวดเหล้า ซ้ำโปมือ ซ้ำโปตีน
ตำทีเดียวครึ่งเลย
มันสิแล่นออกไปใส่ด่างอีกอยู่นี่
เอา เก็บหอย
เอา โอ้ หอยตัวใหญ่ดีเนาะ ตัวใหญ่ตัวหมกดี โอ้ บักม่วง สะออนบักม่วงครับบัดนี้
อันว่าหันว่าแม่นช็อตเด็ดเด้อ ถ้าไปฮอดช็อตเด็ดเด้อ
เออ ระวังตก <laughs> เออ โดดกระพอง
เออ โดดไปโลด
บ่เอารุ่น บ่กินตัวน้อย
เอา วังหันบ่ทันฮอดที่เด็ดดิเนาะ
แต่ว่าในกระปุกหาไปปล่อยมันเฮ็ดทาง เนี่ย เอาแหหว่านลงมานี่แล้ว บาดนี้ผู้หนึ่งจับผู้นั้น ผู้หนึ่งจับผู้นี้ เอาไปกวดให้หันแตกออกมาใส่เบิด แหเฮาก็ห่างอยู่แล้ว ปลา
ปลาน้อยเนี่ย ปลาน้อย
ปลาน้อย
กินก็กินบ่ไหว ก็กินก็กิน
หลายโพด
มันหลายโพด
บิว บิว หลามานี่
โอ้ ไล่จังได๋ หว่านแหก่อนเสียข่อยนี่ หว่านเลยผู้หนึ่ง
โอเค ได้แล้วครับ ที่เด็ด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกดซับสไครบ์ให้นะครับเด้อ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นะครับเด้อ มีคลิปใหม่ๆ ลงเบิ่งให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ